เอ้ยริ่นเกมกับน้องห่อริ่นเกมงเราจะได้ยังถ้าเอ้ยตอบคำถามของน้องถืงอสามข้อน้องสิซื้อคำให้เอ้ยหนึ่งบาทพอ,อแท้จะต้องตอบไม่ถึงไหนลุงคำต้องบูธเลยสันใดคันแท้เอ้ยตอบบูกตอบได้อยู่ประมาณสองข้อเอ้ยจะได้เงินจากน้องไปขอ้อละหนึ่งล้านกรีบหนึ่งล้านกรีบก็กดกไไีก็ได้นะเนาะถ้าตอบถึงสองข้อก็ได้สองล้านอื แต่ท้าตอบเพือข้อเดียวเด็ดล้านกีบนเนอะก็จะได้แสนกลีบ <laughs> ถ้าอย่างถือข้อแล้วล่ะนี่ยก็ต้องตืมเออต้องถืงอ,อถสองข้อเด้อว,ว่า,าโอเคบอโอเคพร้อมเนอะพร้อมคําถามที่หนึ่งน้องอยากหัวเอาวัยาะของหางไกเ่เขานี่นะส่วนใดที่ใหญ่ที่สุดอาว้ยวะส่วนใดของหางไก่ที่ใหญ่สุดอืออืคิดมาปอด ปอดอพิษว้าเนาะคอมเมนต์พิษคำถามที่สองเนาะอืมอ่าคำถามที่สองอยากถามว่าสัตว์ประเภทไหนที่มีัรัลงสัตว์ประเภทไหนมีัรัลงอ่า t i กต o k กต k อกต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 กสัตว์ประเภทไหนมีัรัลงมันก็มีัรหลงด้วยเรแ,แต่เจ้าแล้ะ เอาไว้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 จับจับเวลาได้หนิฟ้าสัตว์ประเภทไหนบ่มีสันหลังอ่าสัตว์เหลือขานสัตว์เหลือขานมันก็ต้องว่าซึ่งหรือสื่อสัตว์นกมาคืองูดิพิษสองข้อบุถึกจักข้อเอาให้ถามตัวย่างเนาะข้อนี้ถ้าเอ้ยตอบถือเป็นข้อสุดท้ายอืมเนาะ ขอสุดท้ายถ้าบจะตอบถึกน้องให้เลยพิเศษหาล้านกรี๊ดสัตว์ชนิดใดที่กั้นหายใจได้หกมือสัตว์ชนิดแก่ยังไม่จสันตายแล้วแหละสัตว์ตายแล้วเลยมันจะเพื่อสัตว์ไม่ใช่วิญญาณก็การหายใจบริไดดกเอาเดี๋ยวให้ทางบ้านซอยตอบเนาะซอยตอบเบิ่งสัตว์ชนิดใดที่กั้นหายใจได้หกมือ่ะอืมมันเป็นไปบบริได้อารมณ์ให้อีกข้อหนึ่งไป อันเอตอบถึงนี่น้องสิซื้อสิ่งงามๆให้ไปใส่เมื่อนข้าวพันษาเชียคำถามเลยน้องหนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งบกหนึ่งบวกสองบกสามบวกสี่บวกห้าออกมาเท่าไหร่หนึ่งบวกหอ้าวก่กาโเคจบอ่ะู้ใดตอบได้เม้นมาเด้ออย่าชี้ให้รลังวัน